สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดขอนแก่นฉบับที่ สิบเอ็ด ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ออกประกาศจังหวัดขอนแก่นเรื่องมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉบับที่ แปด ถึงฉบับที่ สิบ ซึ่งเป็นมาตรการ ให้ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคเนื่องจากขณะนี้สถาน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคยังไม่เป็นที่ไว้วางใจ ประกอบกับปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีประชาชนบางส่วนปกปิดข้อมูลที่จำเป็นและประวัติส่วนตัวของ ของตนส่งผลให้บุคคลดังกล่าวได้รับการตรวจหรือรักษาตาม มาตรการและกระบวนการที่ถูกต้องและทันการ เพื่อให้เพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดออกไป และส่งผล ให้ บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข รวมถึงบุคคลที่ใกล้ชิดสัมผัสกับบุคคลดังกล่าวมีความเสี่ยงติดจะติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดขอนแก่นจำเป็นต้องออกประกาศขยายระ ระยะเวลาการบังคับใช้ ประกาศในบางฉบับและแจ้งเตือนประชาชนให้ถือและปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด อาศัยอำนาจในความ ตามความในมาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และข้อ เจ็ด วงเล็บหนึ่ง ของข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นตามมติที่ประชุมครั้งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงออกคำสั่ง ไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ปิดร้านสะดวกซื้อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านลักษณะเดียวกันกับร้านสะดวกซื้อตามประกาศจังหวัดขอนแก่นเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุม โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดขอนแก่น ฉบับที่ แปด ข้อ หนึ่ง ในวงเล็บหนึ่ง เป็นตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น ของวันถัดไป มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลง ข้อ สอง ให้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้มาตรการ ให้ร้านอาหารหรือร้านค้าทั้งปลีกและส่งที่จำหน่ายสุรา หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกแห่งในจังหวัดขอนแก่นปิด พื้นที่หรือบริเวณแสดงสินค้าประเภทสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และให้งดจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดตามประกาศจังหวัดขอนแก่นเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุม โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดขอนแก่นฉบับที่ เก้า จากเดิมให้ไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ ข้อ สาม ให้ ขยายระยะเวลาการบังคับใช้มาตรการปิด สวนสาธารณะและพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกัน เพื่อการออกกำลังกายนันทนาการหรือกิจกรรมอื่นใดในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ทุกแห่งยกเว้น ยกเว้นสวนสาธารณะ ฝายหนองหวายที่ประกาศไปก่อนหน้านี้ให้เป็นไปตามประกาศเดิมเว้นแต่พื้นที่สาธารณะ ที่เป็นการจัดตลาด จัดจำหน่ายอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นตามประกาศจังหวัดขอนแก่นเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติด ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จังหวัดขอนแก่นฉบับที่ สิบ จากเดิมให้ไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ข้อ สี่ ให้ผู้ว่าให้ผู้เข้ารับการตรวจหรือรักษาแจ้งข้อมูลที่จำเป็นและประวัติส่วนบุคคลแก่บุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่ เพื่อประโยชน์ในการป้องกันควบคุมและรักษาโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เช่น ประวัติการเดินทาง ประวัติการทำงาน ประวัติการ สัมผัสผู้ป่วยหรือพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆที่อาจทำให้ติดเชื้อโรคบุคคล ต่อบุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้ครบถ้วนและถูกต้องตามความ เป็นจริงตามที่ทางราชการกำหนด หากผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่บุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเป็นเหตุให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสีย เสียหายจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตั้งทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นผู้อำนวยการศูนย์บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดขอนแก่นครับอันนี้คือประกาศสุดท้ายของจังหวัดขอนแก่นฉบับที่สิบเอ็ดครับ เรื่องระยะเวลาเปิดปิดการจำหน่ายสุรา